BYD ATTO 3 คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นตัวของฟิล์ม 3M Absolute นะครับซึ่งได้รับความนิยมมากๆนะตอนนี้นะครับ ลูกค้าเลือกตัวนี้เพราะเขาอ่านรีวิวมาทั้งหมดแล้ว และดูมาหมดแล้วนะครับเขาก็เลยเลือกตัวนี้เพราะมันกันความร้อนดี มืดนอกสว่างในนะครับสำหรับบานหน้านะครับเลือกใช้อยู่ที่ 60% นะครับหรือ AS15 รอบคันนะครับใช้เป็น AS05 นะครับจะสังเกตได้ว่ามองเข้าไปใกล้ๆนะครับก็ยังมองไม่เห็นข้างในนะครับ แบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันว่าไอ้ที่มองเข้าไปแล้วมองไม่เห็นแล้วอยู่ข้างในเป็นยังไงนะครับ 60% บานหน้านะครับ แล้วก็บานข้าง 80% ครับ นี่ ในกรณีที่เราปิดสลูป นะครับ จะสตาร์ทให้นะครับ อันนี้คือซันรูฟ 80% นะ ติดเป็น 3M Smart Series นะครับเพราะลูกค้าบอกว่าไม่ได้ใช้เลย เอาบานที่ใช้เป็นหลักนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาปิดซันรูฟกันว่า ถ้าสมมติเราเปิดกับเราปิดเนี่ยความต่างมันเยอะไหมภายในรถนะครับ นี่ อันนี้คือข้างหลัง ผมมองว่ามันสว่างมากนะเนี่ยสว่างจนบางทีกล้องมันยังแบบ ปรับไม่ทันเลย ก็แนะนำว่า ตัวเนี้ยกันความร้อนดีมืดนอกสว่างในจบแน่นอนวิธีที่จะดูว่า 3M ของแท้ดูยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีกันนะครับ อันนี้คือโลโก้ 3M ถ้าเป็นตระกูลเซรามิกจะเป็นตัวทึบแบบนี้ทั้งหมดแล้วก็ มันจะมีตัวของรหัสแบบนี้ ผมไม่ นะครับ อันนี้ต้องมีนะถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ เวลาเราจะเลือกฟิล์มนะครับเราติดฟิล์มดีๆหนึ่งครั้งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเพราะว่า เดี๋ยวนี้รถใหม่ๆเนี่ยมันเป็นตัวของพลาสติกนุ่มแบบเนี้ยเวลาเราเจอแดดไปเยอะๆมันเสื่อมไว นะครับแต่ความสวยมันดีมากถ้าเทียบกับพลาสติกแบบสมัยก่อนนะครับ เวลาเราติดฟิล์มดีนะครับทำให้ภายในเนี่ยมันไม่ร้อนแล้วก็อารมณ์เย็นขึ้นนะครับการขับเราก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะแค่2อย่างนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้านะครับ มันได้อีกเรื่องหนึ่งคือประหยัดพลังงานถ้าเราเปิดแอร์น้อยลง ตัวของไมล์นะครับมันจะเด้งขึ้นเลยว่า ขับได้ไกลขึ้นนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าไอ้ตัวนี้มันขับได้500แล้วเราเปิดแอร์แบบเย็นเลยแบบเย็นมากใช้แอร์เยอะๆเลยมันอาจจะลดเหลือ400อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเราเปิดแอร์กลางๆนะครับมันก็อาจจะลดน้อยลงอีกเยอะนะครับแบบนี้เป็นต้น ก็ ให้สีที่ชัดเจนมากครับ อันนี้ดู ข้างในแล้วก็ ดูข้างนอกอีกครั้งนะครับ คำถามที่ถูกถามบ่อยคืออันนี้ที่สำคัญนะ รับประกันยังไง หนึ่งนะครับ เวลาฟิล์มตัวเนี้ยมันรับประกันนะ ทุกตัวทุกยี่ห้อส่วนใหญ่ก็จะรับประกันประมาณ 7 ปี 3-4 ปีแรกนะครับ ก็จะดูแลทุกอย่างนะครับ 3 ปีหลังนะครับ ก็อาจจะมีค่าบริการช่าง เพราะฉะนั้นนะครับ การเลือกติดฟิล์มที่มันมีแบรนด์ดูแลรับประกันยาวๆเนี่ย คุ้มค่ากว่าแน่นอน เพราะหลายๆคนนะครับ เข้าใจว่า 3-4 ปีเปลี่ยน 1 ครั้ง 3-4 ปีเปลี่ยน 1 ครั้ง มันก็จะทำให้ ประมาณ 8 ปีเปลี่ยน 2 ครั้งเปลืองนะครับ กันความร้อนไม่สูงแล้วก็มันไม่จบด้วย เลือกฟิล์มดีๆ ตัวเดียวทีเดียวจบมากกว่า แล้วเราก็ใช้รถยาวๆไปเลย จะได้ ตัดเรื่องนี้ออกไปเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้ยาวๆไปเลย กันความร้อนดีๆไปเลยอย่างเงี้ยครับ แตกต่างกันมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ